การที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีชายคนหนึ่งมีการอมประทัดไว้ในปากเพื่อที่จะลองของแล้วสุดท้ายได้รับบาดเจ็บเลือดเต็มไปหมดเลยปากเนี่ยได้รับบาดแผลทั้งปากเห็นบอกว่าฟันหลุดลิ้นได้รับความเสียหายหมดเลย
ครับ เนี่ยโอ้
เนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมฮะคือภาพที่หลังจากที่เกิดเหตุเราก็ถ่ายเอาไว้อยู่ในอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ต้องรีบปฐมพยาบาลตามเนื้อตามตัวมียันมีของอยู่ด้วย
ครับ อาๆ
เห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้เหตุการณ์เกิดเมื่อคืนนี้เลยนะครับที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพบาดแผลก็เป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่รีบปฐมพยาบาลส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสกลนครเพื่อที่จะรีบให้การช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมถามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเพื่อนของผู้บาดเจ็บนะครับผู้บาดเจ็บรายนี้เนี่ยชื่อว่านายโกวิทนาชาสิงห์อายุ34ปีเราไปคุยกับนายเก่งอายุ40ปีเป็นเพื่อนที่ดื่มเหล้าด้วยกันก่อนที่จะเกิดเหตุเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นประมาณทุ่มหนึ่งนั่งกินเหล้ากันเมาได้ที่เลยพูดจาสัพเพเหระไปมาผู้บาดเจ็บบอกว่าตัวเองเคยเป็นทหารพรานอยู่ที่ภาคใต้หลายปีแล้วแต่ว่าออกมาอยู่บ้านนานปีกว่าแล้วพอออกมาเปิดร้านตัดผมซึ่งตอนที่อยู่ในภาคใต้เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังโอ้โหไม่ว่าจะเจอระเบิดไม่ว่าจะเจอปืนรอดทุกครั้งเพราะว่ามีของดีมีของศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเองอยู่คุยกันไปเรื่อยจนเห็นเนี่ยครับเมื่อสักครู่นี้เป็นลูกบอลเป็นประทัดแบบนี้อันนี้เป็นของขลังที่เขาบอกมีอยู่ในตัวอันเนี้ยลูกบอลเนี้ยเขามองเห็นแล้วลูกแรกจุดเข้าไปแล้วก็อมไว้ในปากตอนนั้นมันด้านจุดไม่ติดครับ
คือลองแล้วจุดแล้ว
ลองแล้วรอบนึง
ไม่ระเบิด
ใช่ไม่ติดไม่ระเบิดอ้าวทีนี้ฮึกเหิมเลยน่าจะช่วยได้จริงลูกที่สองอมเข้าไป จุดผ่านไปไม่ถึง5วินาทีเท่านั้นฮะปากระเบิดเลยนะครับเนื้อกระจุยกระจายทางด้านเพื่อนก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ฟังเสียงทางด้านของนายเก่งหน่อยฮะ
บังบอลใส่ในปาก ผู้ใดเป็นคนจุดไฟบัดนี้ จุดเอง ก่อนที่จะจุดไฟได้เว้าหยังกันบ่
บอกอยู่ผมก็บอกอยู่วันนั้น ลอง
เลยเตือนกันบ่
เตือนครับ
เตือนว่าจังใด
ไม่แน่เรียนผมก็บอกอยู่
เออ เตือนอยู่ว่าอย่าจุดอย่าอม อยากลองของ
แป๊บเดียว
ว่าเจ้าของมาแต่ภาคใต้
บ่
เออ
ที่แรกหันว่าดังบ่แตก
เออ เออ
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเตือนแล้วเตือนหลายรอบแล้วอย่าจุดอย่าจุดสุดท้ายจุดจนได้รับบาดเจ็บแบบที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลก็บอกว่าพอมาถึงเนี่ยประเมินว่าบาดแผลฉีกขาดทั้งปากเลยคือมันเละมันระเบิดทั้งปากเลยครับได้รับความเสียหายบริเวณปากคางฟันลิ้นเสียหายทั้งหมดแล้วที่บริเวณมือด้านซ้ายเองกระดูกก็หักต้องช่วยส่งเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ส่งไปเอ็กซเรย์ต่อที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่อยครับ
ฉีกขาดที่ปากก็คือทั้งปากเลยนะคะก็คือมันระเบิดออกไปเลยทั้งปากคางแล้วก็ ฟันด้านบนแล้วก็ลิ้น แล้วก็แผลฉีกขาดที่มือด้านซ้าย ก็เป็นกระดูกหัก ระเบิดออกไปด้วยค่ะ
ผู้ป่วยได้ส่งตัวไปรักษาที่รพ.ไหนคะ
อันดับแรกนะคะก็คือหมอส่งไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลเซกาแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสกลนครค่ะ
นี่แหละครับเป็นทหารอยู่ที่ภาคใต้ตอนนั้นเจอปืนเจอระเบิดอยู่นานหลายปีไม่เป็นไรเลยมาบาดเจ็บด้วยน้ำมือของตัวเองนะฮะ
เมานะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยรอดระเบิดที่ใต้มาได้เนี่ยเพราะของขลังเพราะตะกรุด พอสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเมาอยู่โอ้เนี่ยอยากลองดีใช่ไหมเหลือไปเห็นประทัดพอดีเดี๋ยวอมระเบิดให้ดูเลยประทัดที่เขาไล่นกตามท้องนาเนี่ยฮะคุณผู้ชม
อย่าหาทำนะฮะ
เป็นแบบนี้อย่าหาทำฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเรื่องนี้มาจากเหตุการณ์เมาเหล้า
ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อมรินทร์ทีวี อมรินทร์ทีวี